วัคซีนกระบวนสุดท้ายของสมุยแล้ว ผลจากนี้สมุยจะไม่มีวัคซีนแล้วไว้ให้กับคนของเขานะคะแล้วถ้าเราเป็นคนนอกเข้าไปนี่เขาไม่ฉีดให้นะคะ ขออนุญาตแถวที่7นะคะลุกขึ้นทั้งแถวเลยค่ะแถวที่7นะคะเชิญเลยค่ะ เชิญมาด้านหน้านะคะเชิญมาด้านหน้า เชิญวัดความดันนะคะ เชิญเลยค่ะ คนที่เพิ่งปักเข็มนะคะนั่งเลยนะคะ คนที่เพิ่งปักเข็ม สำหรับผู้ที่เพิ่งปักเข็มใหม่ๆนะคะนั่งก่อนนะคะเป็นซีโนแวคนะคะซีโนแวคเข็ม2รอบค่ะรอบ25,000 คนนะคะ
สำหรับรอบนี้ก็กำลังฉีดวันนี้เป็นวันแรกในรอบเข็มที่2นะครับแล้วก็จะมีการฉีดปฏิบัติการในพื้นที่เหมือนเดิมนะครับในส่วนของชุดโมบายออกไปตามชุมชนที่มีประชาชนหนาแน่นแต่ว่าไม่สามารถเคลื่อนย้ายเข้ามาจุดที่ฉีดได้เราก็จะลงไปฉีดเหมือนเดิมสำหรับผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็กลุ่ม ผู้สูงอายุนะครับก็จะปฏิบัติเหมือนเดิมคือจะลงไปฉีดให้ตามเป้าหมายที่ได้ฉีดไปครั้งที่1แล้วครับ รอบนี้ก็จะไป แตะที่60กว่าๆนะครับ60กว่าๆทั้งรวม ทั้งยอดที่เข้าใหม่ก็ประมาณ70ต้นๆนะครับ ซึ่งรอบสุดท้ายเนี่ยเราได้ขอไปทางส่วนกลางเนี่ย 35,000 คนรวมทั้งของเกาะเต่าพะงันอีก 15,000 คนก็ 50,000 นะครับซึ่งเมื่อวานเนี่ยมติครม.ก็ออกมาให้ความเห็นชอบนะครับให้จังหวัดสุราษฎร์ธานี เฉพาะ เกาะสมุยเกาะพะงันเกาะเต่าเนี่ย 100,000 โดสก็คือ 50,000 คนนะครับตอนนี้สถานการณ์ในพื้นที่ของเกาะสมุยเองเนี่ยก็มีการจ้างงานเพิ่มขึ้นจากเป้าหมายที่เราคาดการไว้นะครับเนื่องจากมีตอนนี้มีโรงแรมยื่นเพื่อขอเปิดกิจการอีก10 กว่าโรงซึ่งท่านผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานีได้มอบหมายให้ท่านปลัดจังหวัดลงมาทำการตรวจนะครับซึ่งเร็วๆนี้ก็คงจะเปิดได้ตามเป้าหมายนะครับในส่วนของโรงแรมอื่นๆซึ่งตอนนี้ทยอยเปิด ขึ้นมาซึ่งคาดว่าจะมีการจ้างแรงงานในพื้นที่เพิ่มขึ้นจำนวนหนึ่งนะครับซึ่งการแผนการฉีดวัคซีนเองก็ได้เตรียมความพร้อมมาแล้วครับเพื่อรองรับไม่ให้ การฉีดวัคซีนต่ำกว่าเป้าหมายที่ทางกรมควบคุมโรคกำหนดคือ 70% ครับ ในส่วนของการป้องกันคืออันแรกเลยครับคือการชี้แจงพี่น้องประชาชนในพื้นที่ซึ่งทางทีมสาธารณสุขโดยทีมอสม.แล้วก็ทีมที่ปรึกษาของนายอำเภอคืออดีตท่านกำนันผู้ใหญ่บ้านทางเทศบาลและภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเราได้ส่งข้อมูลในกลุ่ม Line ต่างๆนะครับแล้วก็ประชาสัมพันธ์กลับไปนะครับในส่วนของการคัดกรองนะครับทั้ง3จุดได้เน้นย้ำพิเศษในพื้นที่เป้าหมาย12 จังหวัดนะครับที่มีเดินทางเข้ามาก็จะมีการเข้มในการที่จะตรวจคัดกรองตรงนั้นไม่ว่าเป็นช่องทางเรือหรือช่องทางอากาศนะครับอันนี้ก็เป็นเป้าหมายหนึ่งที่ได้มีเขียนไว้ในแผนการควบคุมของสมุยโมเดลนะครับ ช่วงนี้เป็นช่วงที่ทางสภ.ต่างๆนะครับลงไปทำ ภารกิจในเรื่องของยาเสพติดด้วยมันการ มอบหมายภารกิจให้กับสภ.และก็ฝ่ายความมั่นคงหรือฝ่ายปกครองหรือชุดชป.ของ กรมน.ภาค 4 ที่ลงพื้นที่ตอนนี้ก็จะเป็นชุดหนึ่งที่เข้าไปตรวจสอบในพื้นที่และก็เฝ้าระวังอยู่ครับ